สวัสดีปีใหม่ค่ะ มาพบกับ VogueDressUp และปุ๊กจงกล พลาฤทธิ์ แฟชั่นไดเรคเตอร์นิสสัน Vogue Thailand กันอีกครั้งนะคะสำหรับเดือนมกราคมเรายังมีเทศกาลที่สำคัญนั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนหรือว่า Chinese New Year เพราะฉะนั้น VogueDressUp ประจำเดือนนี้จะขอนำเสนอ 7 ลุค 7 สไตล์ จาก 7 ไทยดีไซเนอร์ค่ะ โดยนำแรงบันดาลใจจากเสื้อผ้าแบบจีนมาใช้ไม่ว่าจะเป็น detail ของคอจีน ลายพิมพ์ สีสัน ไปจนถึง silhouette แบบกี่เพ้าค่ะ ซึ่งถูกนำมาปรับให้ดูโมเดิร์นมากขึ้น เพื่อเป็นไอเดียให้สาวๆ ได้แต่งตัวต้อนรับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงค่ะ งั้นไม่รอช้านะคะ มาเริ่มกันที่ลุคแรกเลยค่ะ Closet ค่ะ และลุคที่ 2 จากมิลินค่ะ เฮงเฮงนะจ๊ะ และลุคที่ 3 ASV ค่ะ และลุคที่ 4 TNT ค่ะ ลุคที่ 5 Threads และลุคที่ 6 La Boutique และลุคสุดท้าย สรพล และนี่ก็คือ 7 ลุค 7 สไตล์จาก 7 ไทยดีไซเนอร์ที่ Vogue นำเสนอเพื่อเป็นไอเดียให้สาวๆ ได้แต่งตัวต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนะคะ อย่าลืมนะคะ การแต่งตัวเป็นเรื่องสนุก Let's dress up ค่ะ อ๋อ ซินเจียยู่อี่ ซินนี่ฮวดไช้นะคะ